สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นำเสนอวิดีโอ บนเสร็จไปแล้วครับตอนนี้ ต่อเนื่องก็คือวิดีโอ ล่างครับ จับคู่10หน่วยพร้อมกับเลขเคลียร์ครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ มั่นใจ 100% ว่าจะออก แต่คิดว่า 99% นะครับ หลัก10ล่างก่อนก็8 9 1 4 5 T ดาว8 9 1 4 5ออก88ถูกต้องครับ งวดที่4 5 6 8 1 2ครับออก59งวดที่8 5 6 8 1 2ออก84มา8นะครับ งวดที่13 2 3 5 8 9ออก39งวดที่16 7 8 0 3 4ออก05มา0ครับ งวดที่18 8 9 1 4 5ออก18งวดที่19 1 2 4 7 8ออก14มา1งวดที่20 7 8 0 3 4ออก45งวดที่21ครับ0 1 3 6 7 This is T down 0 1 3 6 7 กับ next F down ครับต่อไปก็เป็น หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง งวดที่1ก็4 6 8 9 3ออก88งวดที่2 6 8 0 1 5มา8ออก98นะครับ งวดที่4 7 9 1 2 6ครับ ออก59ก็ถูก9หลักหน่วย งวดที่8 9 1 3 4 8ออก84งวดที่10 5 7 9 0 4ครับออก19มา9งวดที่12 8 0 2 3 7ออก97งวดที่14 8 0 2 3 7ออก73มา3ครับ งวดที่17 4 6 8 9 3ออก56มา6งวดที่19 5 7 9 0 4ออก14งวดที่20 0 2 4 5 9ออก45 งวดที่ 21 ครับ คืองวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ครับ 68015 นี่คือหลักหน่วยล่างครับ This is F down ต่อไปเป็นการ เดี๋ยวจะเป็นการเสนอเลขเคลียร์ล่างครับ ให้ดูกัน Next clear down เลขเคลียร์ล่างครับ ครับต่อไปเป็นเลขเคลียร์ล่างครับ This is number clear down 683 ครับ ออก 88 มา 8 138 ออก 98 805 ออก 57 ก็มา 5 ครับ งวดที่ 6 ครับ 794 ออก 40 มา 4 งวดที่ 11 805 ออก 15 งวดที่ 14 027 ออก 73 งวดที่ 16 805 ออก 05 งวดที่ 18 138 ออก 18 งวดที่ 19 138 ออก 14 งวดที่ 20 805 ออก 45 งวดที่ 21 ก็ 805 This is number clear down เลขเคลียร์ล่างครับ 805 จะมาหรือไม่ไม่มีใครรู้ครับอาจารย์ก็ไม่รู้ แต่นี่เป็นการคำนวณเป็นแนวทางนะครับ แนวทางครับ งวดที่ 16 มิถุนา 21 นะ จับคู่ก็ได้ 06 08 00 01 05 16 18 10 11 15 36 38 30 31 35 66 68 60 61 65 76 78 70 71 75 เลขเคลียร์ 805 ครับ ครับ ดูให้ดีครับ เป็นแนวทางนะครับ It is ดาว thailotto ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี ยังคิดถึงแฟนเก่าครับ สมาชิกเก่าๆที่หลุดไปแล้วก็สมาชิกที่กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ